ไปได้แล้วล่ะ2 โมง
กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับ
ไปป้อนเขาไอ้แก้มบุ๋มก่อน จ้า
ช่องก้อยเป้เรืองแสน คุณยายเพิ่นได้กับข้าวมาแต่ไสน้อคุณยาย เอิ้นเป้มากินข้าวแหน่ยาย
มันนอนพาดูไปกวนมัน
บ่ได้กวน เมื่อกี้เพิ่นโทรมาแล้วเดะ
มันกวนไปกวนมันมันนอนพันลูก
<laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็ตื่นแล้วเพิ่นว่า นอนเอาแรงก่อน เพิ่นสั่งจิโปมเพิ่มอีกเดะ
เออมัน
สั่ง
อันแม่บางนึงเพิ่นว่าคัน
ใช่ไหมเบะ
ขุด
คิดโดนละบาทนั่นบอกเพิ่นซื้อไปให้มาให้นำแน่สิเอาเงินให้เพิ่นดอกเพิ่นว่า
เออเพิ่นสั่งแล้ว
ว่า
เอิ้นเพิ่นแหน่ยาย
ใช่ไหม
เพิ่นแหน่
ไปมัน
เพิ่นอยู่ในหั้นล่ะเอิ้น
อ๋อ
เพิ่นแลบลิ้น
อัน คุณกี่โปมหมด
เออเพิ่นขุดจิโปมเดี๋ยวเพิ่นก็มา
เอา
อันที่คนที่สิมีหวย
อันนั้นแม่
บอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็เพิ่นนอนตื่นขึ้นเพิ่นก็เบิ่งเจ้า
เอานั่นแม่อัน ใจเขาคูดให้ซื้อต้นละบาทมาให้แม่บอกหนึ่งจะ ว่าแม่บอกหนึ่งนำ
แม่บางนึงสั่งแล้วบ่
จากนี้พอสั่งดอกมันก็ไปปอดเขาอันนี้แก้มหมู
นั่งคุยกับ ยายค่ะ
อืม
กับยายแล่
เออจ้า ใช่แล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ทางใด
พี่น้องก็อยู่ในหั้นล่ะเว้าผ่านพี่น้องเบิ่งแม่ป้า
อื ม
มีหยังแหน่มื้อนี้ขาย
นี่ล่ะม่วนนี่ล่ะม่วนเนี่ยเห็นนี่ล่ะมีหยังแน่ล่ะเออ
บักถั่วบักแตงบักดอกบักอึ
เออ โอ้ยบักจอยน่ะเนาะ เอ้ยบ่ยากนะมันดอกบักจอยน่ะ
น้องภูมิตื่นแล้วบ่คะ
พูดห้องกากาใส่กันกับบักจอยอยู่ซั่น
เป็นหยังล่ะ
แม่มันบ่ดังเสียง
บักจ่อยมันกวน
มันใส่บักจอยใส่บักจอยบักจอยว่าไปมันก็ห้องเอา
ติ
เออ มันก็ห้องเอา ใส่บักจอยบักจอยไปมันก็ห้องเอาทีละ เพราะมันควรจะกินห้องเนี่ย
เบิ่งให้เบิ่งพี่น้องมีฮอดข่าอ่อน
ที่นายไม่มาละวาปอกไว้ในดื้อละวาก็เลยปอกไว้เล่า วันอาทิตย์ได้ย่าจังปอกเพิ่นว่า
เห็นไหมพี่น้อง
แม่บอกนึงเพิ่นว่าอ่านคือมันหน่อยเอาหัวมันก็มีไว้ก็ซ้ำนี่ละว่า
มาเท่าใดคะ
10 บาท
มาละ10 บาทพู้นเด้อพี่น้อง
เออ10 บาท
พอซื้อกินแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอันยุคใหม่
มันใหม่อยู่
บ่ต้องไปปอก มันอ่อนอ่อนพร้อมเดะ
อันอีสานมันยังจอยนะว่าเอามา บอกพี่บาไปเอาเพิ่นก็บ่ไป งามเด้พี่สามก็ได้ อันอีนายแม่ม่านละว่าอันตุ่มอันหัวมันเปียๆมันก็หวานละว่าอีนายแม่ม่าน
แม่นมันหวาน
เอออีนายแม่ม่านละว่า
มัน นี่นะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วแซ่บแซ่บเดะ
อันเราเอาเราสั่งสองเทียนเทียสามละว่าลบกันอีกก็ย่ายละว่าอันนี้เฮ็ดไว้ล่ะ
แม่ป้าเพิ่นก็นั่งขายเพราะเพิ่นย่างบ่ค่อยได้เพิ่นนั่งขายพี่น้องกายไปกายมา
ค่ะ เพิ่นเอาอันบักถั่วไปขายวัด ก็ได้หาได้คิดเติมกันเพิ่นว่าอันนี้
เอาไปขายทางวัดจ้า
ร้านคันบ่อันนี้ก็มาเอาของ
แตงไทยก็มีแตงโมก็มี
มาเอาของม่วนนี่ทีละเพิ่นไปขายน้ำเอาไปแจกเอา ไปขายน้ำ เอาไปขายน้ำนะ ฝากไว้ในแม่ยายล้อมแม่ยายล้อมขายให้ที่คันมีคนอยู่หันก็เลยว่า
เอามาอ้างพี่อ้างน้องผู้อยู่ทางต่างประเทศบักแตงโมจ้าพี่น้อง แตงโมก็มี แตงไทย
ผมก็เนี่ยบ่ตัดออกแน่บางอย่าง ตัดออกอีกแน่ก็บ่
ตัดอยู่ ตัดอยู่อาจจะไปฮอดร้านเขาสิตัดอยู่
ตัดออกอีกแน่จักหน่อยแน่มันยาวนี่
แม่นค่ะ
ที่บ่าเพิ่นได้อีหยังแล้วมากองข้าวกับอีหยังมากิน บ่ฮู้นำเพิ่น
บรรยากาศตอนเช้าๆค่ะพี่น้อง นั่งอยู่ฝั่งนี้เบิ่งแม่ป้าขายของ
เออ
มีหอมแหน่ผักบัวผักเขียบมีของกิน
มา แวะมาแวะพี่น้องไปทางใดก็มาแวะเด้อน้ำส้มก็มีน้ำส้มก็ได้ขายไปแล้วสองอันแล้ว ส้มก็ได้ขายสองอันแล้วสองปุกแล้ว
หน่อไม้ส้มนี่เฮ็ดเองบ่คะ
แม่น ขายแพงแล้วก็ขาย5 บาท ของมันบ่หลายเพราะปานใด ขาย15 บาทก็ขาย แม่บอกนึงเพิ่นว่าเพิ่นสิกลับมาอีกอยู่พี่น้อง
อิหยังแดงๆอะ อะไรแดงๆน้ำซอสน้ำจิ้มหยัง
โอ้อันเนื้อย่าง
โอ้
ขวดละ10 บาท
บ่แม่นตัวนี้บ่ยามเป้เพิ่นซื้อกุ้งหอยปลาหมึกเพิ่นเอามาจิ้ม
แม่นบ่จ๊ะ บ่รู้จักจ้ะ
เอ้าน้องภูมิ
สวัสดีค่ะ
กำลังตื่นนอนเหรอครับ
ค่ะ เมื่อคืนนอน
หน้าบ่ทันล้างนี่ลูก
วันนี้ไปรับพี่เป้ไหมรับน้าเป้ไหม
ไม่ค่ะ
ไปบ่ได้ <laughs> ไปบ่ได้หาดแตก
ไม่ไปเหรอทำไมเหรอ เมารถ
ครับ
จะรออยู่ที่บ้านเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เป้ทำเนื้อย่าง มื้อนี้เป้เป้มาอันร้านนี่ถ้ากินเนื้อย่าง อยู่ เพราะว่า อันถ้ากินพร้อมกันเพิ่นว่าจั่งซี้มันจั่งแซ่บว่าพี่ติ๋มก็ว่าถ้าเป้มาก่อนว่าซั้น
มาถึงตอนไหนครับ
ตอนยามมื้อแลง ก็พอดีแล้วมาฮอดบ้านกินเนื้อย่างเดี๋ยวซื้อมาไว้ให้ เนื้อย่างกับยำเล็บมือนางเนาะ
ครับ
เนื้อย่างกับยำเล็บมือนางแล้วก็กุ้งเผาเพิ่นอยากกินตำกุ้งสด น้องพีชน้องพีชสวัสดีครับก่อน
อุ้มชุดนั่นบ่ไผนอเขาว่าใส่ ไอ้เบี้ยวบักเบี้ยว ไอ้เบี้ยวอัน
มันใส่ขายอยู่เลยว่าซั่น เดียว
กุ้งอิหยังแม่ป้า
กุ้งบ้านเฮานี่ล่ะกุ้งน้อยเฮานี่ล่ะกุ้งน้อยบ้านเฮานี่ว่าบักเบี้ยวตัวมันใส่ขาย
อืม
เขาใส่ขายอยู่เลย
น้องพี่ทำอะไรเอ่ย ตื่นยามมื้อเช้าหาแนวกินแล้ว
แม่นจ้ะเนาะ ปีลูกแล้วบ่ปีเออเพิ่นว่า ไปไปไปมาก็แว่ยายแหน่เด้อเพิ่นว่าซั่น
งามแท้
เออ
นี่นะพี่น้อง น้องภูมิแตงโมบักเขือส้ม
อาย ลูก มันก็ออกมาเล่นอยู่นี่ละนำ อันหอมนี่บ่อยู่นี่อันผู้เขาสิเอาเขาก็บ่ว่าน้อยเด้ อันเขาก็รู้ว่าของแพงอยู่เขาก็ว่าเอ้ยของมันแพงนะยายเขาก็ว่า
จุกละเท่าไหร่ยาย
20 บาท
20 บาท20 บาทเขาไปกินอยู่หอมศรีสะเกษบ่คะ
หอมเพิ่นได้แล้วเพิ่นเอามาแต่ตลาด
อืม
อัน ผู้เขาสิเอาคือบางหันเนาะเพิ่นบายขึ้นแล้วว่าหาละซาเพิ่นก็ว่าในของมันแพงเนาะยายเพิ่นก็รู้อยู่ผู้เพิ่นบ่รู้น่ะเพิ่นก็บ่เอาแล้วเพิ่นก็ ว่าเราขายแพงมันบ่แม่นว่าเพราะว่าอัน มันก็ ของมันแพงเอามาคันเราสิเฮ็ดหลายแรงเราก็บ่ได้พอบาทแต่นี่ก็จักสิได้รึบ่ดอกมันก็เอามาแพง กิโลละ70มันสิได้จักบาท
ค่ะก็สั้นคลิปนี้ฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อน้องภูมิน้องพีชบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเพิ่นติล่ะ